HISTIME Fun History for you.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ และเพื่อนๆ ของช่องอู๋เดอะเจนแซกันทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ HISTIME ใน EP ที่ 3 อีกแล้วนะครับ ซึ่งใน EP ที่ 3 นี้เราจะมากล่าวถึงประวัติศาสตร์ของรัสเซียกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักกับประวัติศาสตร์ของรัสเซีย เรามาดูภาพรวมของรัสเซียกันก่อนดีกว่าครับ ประเทศรัสเซียเป็นประเทศที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ 1 แต่ประชากรกลับมีประมาณ 127 ล้านกว่าคน ซึ่งฟังดูแล้วดูไม่สอดคล้องกับพื้นที่ที่กว้างใหญ่ของรัสเซียเอาซะเสียเลยใช่ไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่าถ้าเราดูแผนที่ในทางภูมิศาสตร์ พื้นที่ส่วนใหญ่ของรัสเซียนั้นจะอยู่ในเขตหนาว ก็คือพื้นที่ราบไซบีเรีย การเพาะปลูกก็ลำบาก ห่างไกลความเจริญทำให้พื้นที่โดยส่วนใหญ่คนอยู่น้อย โดยส่วนใหญ่คนรัสเซียจะอาศัยอยู่ทางตะวันตกของประเทศ ก็คือส่วนที่ติดกับยุโรป เราจะได้ยินชื่อเมืองสำคัญสำคัญในรัสเซีย ซึ่งอยู่ทางตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่ เช่น มอสโก เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก โวโกรกาเป็นต้น ดังนั้นเรื่องราวของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมรัสเซียส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในโซนตะวันตก หรือโซนที่ติดกับยุโรปนั่นเองครับ รัสเซียนั้นถือเป็นประเทศสองทวีปกล่าวก็คือโซนตะวันตกจะติดกับยุโรป ในขณะที่โซนตะวันออกจะติดกับเอเชีย โดยสิ่งที่แบ่งโซนของรัสเซียออกเป็นสองโซนออกกันและกันก็คือเทือกเขาอูราน ซึ่งจะอยู่ทางตอนกลางไปค่อนข้างซ้ายของประเทศ รัสเซียมีทางออกสู่ทะเลที่สำคัญสำคัญ เช่น ทะเลบอลติกทางด้านตะวันตก ทะเลดำ ทะเลแคสเปียนทางด้านตอนใต้ ทะเลอาร์กติกทางขั้วโลกเหนือ มหาสมุทรแปซิฟิกในทางตะวันออกเป็นต้น นอกจากนี้ครับ รัสเซียยังมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ทองคำ ถ่านหิน ป่าไม้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไม้สนอีกด้วย เพื่อนๆคงจะเห็นภาพคร่าวๆของรัสเซียกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องราวประวัติศาสตร์กันดีกว่า ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องถึงจุดกำเนิดของรัสเซียกันนะครับ จุดกำเนิดของรัสเซียกำเนิดมาจากการรวบรวมตัวของกลุ่มคนที่เรียกกันว่าชาวรุส หรือชาวสลาฟ ซึ่งเป็นชาติพันธุ์ของชาวรัสเซียในปัจจุบัน ตั้งรวมกลุ่มกันอยู่บริเวณแถวๆยุโรปกลางถึงยุโรปตะวันออก ซึ่งในขณะนั้นมีมหาอำนาจในยุโรป2อาณาจักรที่มีพื้นที่ติดกับกลุ่มชาวรุส และเข้ามาโจมตีกลุ่มชาวรุสอยู่บ่อยครั้งสองอาณาจักรนี้ก็คือ ราชอาณาจักรโปแลนด์ลิทัวเนีย และราชอาณาจักรสวีเดน ได้มีการทำสงครามกันมาอยู่เรื่อยๆ จนในปีคริสตศักราชที่ 862 ชาวรุสทั่วยุโรปได้มีการรวมตัวกันและสถาปนาเป็นอาณาจักรรุสขึ้นมา โดยมีเมืองหลวงคือนอฟโกรอส และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์แรกของรัสเซียที่มีอายุยาวนานกว่า 800 ปี นั่นก็คือราชวงศ์รูริก แต่ในช่วงเวลาของราชวงศ์รูริกไม่ค่อยมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากนัก เพราะช่วงเวลาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของการทำสงครามต่อต้านกับอาณาจักรทั้งสองที่อยู่ติดกันนั่นก็คือ ราชอาณาจักรโปแลนด์ลิทัวเนีย และราชอาณาจักรสวีเดน จบจนกระทั่งในปีคริสตศักราชที่ 1576 พระเจ้าซาร์อีวานที่ 4 ได้ทรงรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นเข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น ในประวัติศาสตร์หลายคนจะเรียกพระเจ้าซาร์อีวานที่ 4 อีกชื่อหนึ่งว่าซาร์อีวาน the Terrible หรือพระเจ้าอีวานผู้เหี้ยมโหด เพราะว่าในรัชสมัยของพระองค์มีการกำจัดฝ่ายตรงข้ามอยู่บ่อยครั้ง หรือการลงโทษข้าราชบริพารด้วยกำลังความรุนแรง รวมถึงมหาวิหารเซนต์บาเซิลที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยนี้ พระองค์ก็ทรงสั่งควักลูกตาสถาปนิกทิ้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่ไปสร้างสิ่งสวยงามแบบนี้ในที่อื่นอีก แต่หลังจากนั้นครับในปีคริสตศักราชที่ 1610 ราชวงศ์รูริกก็ค่อยๆเสื่อมสลายลง และสิ้นสุดลงไปเพราะปัญหาต่างๆมากมาย รวมถึงการที่ไม่มีกำลังทหารที่เข้มแข็งมากพอ และเป็นการเริ่มต้นราชวงศ์ที่ 2 และราชวงศ์สุดท้ายของรัสเซียที่มีอายุ 300 กว่าปี นั่นก็คือราชวงศ์โรมานอฟนั่นเองครับ ซึ่งพัฒนาการทางประวัติศาสตร์รัสเซียส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงเวลานี้ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาเล่าถึงกษัตริย์และพระราชินีพระองค์สำคัญ และมีบทบาทอย่างมากในประวัติศาสตร์รัสเซีย ที่ส่งผลต่อรัสเซียในทางด้านการเมือง เศรษฐกิจและสังคมกันด้วย พระองค์แรกครับที่เราจะกล่าวถึงกันก็คือ พระจักรพรรดิซาร์ปีเตอร์ที่ 1 หรือพระเจ้าปีเตอร์มหาราช ซึ่งถ้าหากเทียบกับประวัติศาสตร์ไทยจะตรงกับสมัยยุคราชวงศ์ปราสาททองของกรุงศรีอยุธยา ในยุครัชสมัยของพระองค์ได้มีการปรับเปลี่ยนรัสเซียให้เข้ากับประเทศในยุโรปให้มากขึ้น ทั้งทางด้านสังคม ขนบธรรมเนียม วิถีชีวิต การแต่งกายเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายชาวรัสเซียต้องมีการโกนหนวดโกนเคราเพื่อแสดงถึงความเป็นนานาอารยชน โดยได้มีการออกกฎหมายการเก็บภาษีโกนเคราขึ้นมาด้วยในตอนนั้น ในรัชสมัยของพระองค์ได้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมขึ้นมาหลาย ๆ อุตสาหกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมเหล็กกล้า ซึ่งรัสเซียก็สามารถครอบครองตลาดเหล็กกล้าได้ในยุโรปเป็นครั้งแรก ก็เลยต่อเนื่องไปถึงอุตสาหกรรมที่สำคัญในเวลาต่อมา เช่น อุตสาหกรรมการต่อเรือ อุตสาหกรรมการผลิตอาวุธเป็นต้น นอกจากนี้พระเจ้าปีเตอร์มหาราชทรงเป็นกษัตริย์รัสเซียพระองค์แรกที่เสด็จเยือนประเทศในยุโรป เช่น อังกฤษ ฮอลันดา เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกันมากขึ้นในทุกๆด้าน และเป็นสิ่งที่แสดงว่านับจากนี้รัสเซียและยุโรปจะไม่ห่างไกลกันอีกต่อไปแล้วครับ นอกจากนี้เหนือสิ่งอื่นใด ในรัชสมัยของพระองค์ได้มีการเสริมแสนยานุภาพทางการทหารให้แข็งแกร่งขึ้นมา ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกองทัพเรือ เพราะถึงแม้รัสเซียพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่บนบก แต่ศัตรูมักจะบุกรุกรานเข้ามาทางทะเลเสมอ ทั้งนี้เพื่อเป็นการขยายดินแดน การป้องกันอาณาจักร การขยายอิทธิพลรัสเซียให้แผ่ขยายไปอย่างกว้างขวางอีกด้วย จนกระทั่งเปลี่ยนจากอาณาจักรรัสเซียกลายเป็นจักรวรรดิรัสเซียในเวลาต่อมา จักรวรรดิรัสเซียในช่วงแรกจำเป็นต้องทำสงครามเพื่อแสดงแสนยานุภาพของตนเอง และประกาศตนเองเป็นมหาอำนาจยุโรปอีกชาติ จึงได้มีการทำสงครามหลักๆกับ2จักรวรรดิครับ อันได้แก่ จักรวรรดิสวีเดนที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ซึ่งสงครามที่สำคัญในพื้นที่นี้ก็คือสงครามแห่งโพลตาวา ซึ่งเป็นจุดพลิกผันตกต่ำของจักรวรรดิสวีเดน และเป็นจุดก้าวแรกของความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิรัสเซียอีกหนึ่งก้าว อีกหนึ่งจักรวรรดิครับ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของรัสเซีย และเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มากอีกจักรวรรดิหนึ่ง นั่นก็คือจักรวรรดิออตโตมันนั่นเอง ซึ่งสงครามที่สำคัญในพื้นที่นี้ก็คือสงครามแห่งอาร์ซอส เป็นความพยายามของพระเจ้าปีเตอร์มหาราชที่จะขยายดินแดนรัสเซียลงใต้และครอบครองทะเลดำ สงครามในครั้งแรกรัสเซียถือเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่สงครามครั้งหลังๆมารัสเซียกลับมาพลิกผันเป็นฝ่ายชนะได้สำเร็จ จากทั้งสองสมรภูมินี้ทำให้รัสเซียนั้นได้ปรากฏบนแผนที่และก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของยุโรปอีกชาตินับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ การเดินหน้าของจักรวรรดิรัสเซียในยุคราชวงศ์โรมานอฟต่อจากพระเจ้าปีเตอร์มหาราชจะเป็นอย่างไร และจุดสิ้นสุดของราชวงศ์โรมานอฟจนเปลี่ยนแปลงไปสู่สหภาพโซเวียตนั้นเป็นอย่างไร ตอนหน้าอย่าลืมมาติดตามกันนะครับ
HISTIME Fun History for you.